คือผมก็ไม่ทันเขาเล่นนะพี่หาพวกคลิปก็ไม่ค่อยมีคือผมมาทันตอนที่เขาเป็นสตาฟโค้ชเขาก็จะแบบคอยคุมเขาก็อยู่อย่างเงี้ยเขาผมก็วิ่งเล่น ตามสนามเพราะว่าเขาคุมซ้อมพวกพี่ไทยลีกผมก็วิ่งเล่นไปเรื่อยอยู่แถวนี้ตั้งแต่เด็กเพราะว่าเรียนคอนแวนต์แล้วก็กลับมารอเขาแล้วก็กลับบ้านตรงแฟลตท่าเรือครับก็จะใช้อยู่อย่างเงี้ยหลายสิบปีเขาก็ทำงานท่าเรือด้วยพี่ ผมว่าสำหรับเขาอ่ะคือท่าเรือน่าจะเป็นทุกอย่างของเขาเขาก็เล่นบอลที่ท่าเรือทำงานท่าเรือจนถึงอายุเกือบหกสิบ ผมว่าเขาคงรักที่นี่ ผมอะสู้กับความกดดันมาตลอดอยู่แล้วครับก็ไม่ได้อยากให้ใครมาดูถูกตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับว่าเป็นลูกนักฟุตบอล ผมก็พยายามสู้มาตลอดก็ไม่ได้อยากให้มา เออเป็นเพราะพ่อหรือเป็นเพราะใคร นี่อาจจะเป็นหนึ่งอย่างด้วยที่ผมไม่ค่อยคุยกับเขาเพราะเขาคงไม่อยากให้ใครมาว่าผมว่าเขาช่วยผมมาตลอด ผมก็มาด้วยตัวเองผมก็รู้สึกเออผมก็พยายามทำด้วยตัวเองตั้งแต่ วันแรกจนถึงทุกวันนี้ครับเป็นคนไม่ได้คุยกับพ่อบ่อย ไม่ได้คุยว่าเออเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมวันนี้ต้องทำอะไรปีนี้ไปไหนทำอะไรก็คือไม่ค่อยได้คุยกัน คือตอนนั้นก็ตัดสินใจเองวันที่ท่าเรือเปิดตัวเขาก็เพิ่งรู้วันนั้นพอเขารู้ข่าวเขาก็แค่พูดกับเพื่อนเขาแต่เขาไม่ได้คุยกับที่บ้านผมก็ไม่เคยถามเขาทุกวันนี้ไม่เคยถามเลยว่ารู้สึกอะไรยังไงแต่ก็รับรู้ได้ครับแม่เขาคอยบอกให้ฟังตลอดว่าเขารู้สึกแต่เขาแค่ไม่พูดเราก็รู้สึก แต่เราไม่พูดเขาก็ไม่พูดพาเขามาดูทุกเกมเขาก็พาเพื่อนเขามาถ้าเป็นที่นี่ที่แพทสเตเดียมเข้ามาทุกเกมผมก็ไม่รู้เขาภูมิภูมิใจในตัวผมหรือเปล่าผมก็เวลาแข่งหรือเวลาจะมาแข่งเนี้ยผมก็ชอบถามเขามาดูไหมมาดูไหม เขาจะบอกเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนแต่เขามาดูทุกเกมอย่างเวลาแข่งอยู่แล้วก็มองไปก็เจอเขาก็รู้สึกแบบอบอุ่น